เราไม่ค่อยแข็งแรงนะจ๊ะพูดได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะอย่าว่ากันเนาะ I just said that my English is not so good s o be patient with me we gonna start with the first one is what's your name เราเป็น No เราเปิ I'm มสุมิตรา r y o อ can call me s u p ย r s h น r ุ s อร <Super Short. S 1> <Super> ์ช no <laughs> <laughs> นอนนะคะหนอน่อ uh, จริงๆเราเนี่ยชื่อจริงชื่อเล่นไม่ได้ชื่อหนอนนะคะแต่ว่าชื่อโหนงนะพ่อแม่ตั้งให้ตอนเด็กแต่ว่าไม่มีคนเรียกเลยนะได้ชื่อหนอนมาเพราะว่าตอนเด็กๆนี่เพื่อนคือเราเป็นคนที่กลัวหนอนมาก <laughs> กลัวจนแบบ can you tell me of what's happened like um, in s สิง a p o ร์ and then I I u s Instagram แล้วฉัน I saw l i k e s o อ e like w a r ้ picture, and t อ e n w เ a ิ what น a s h a p p e n i ร g ัพท์ฉันแค่รูปเหรเห็นแค่รูปนอนนะคะรูปแบบแม่งบงก็คือแบบโยนโทรศัพท์ทิ้งแบบจากชั้น27เกือบตกนะแต่ว่าโชคดีที่ไปตกบนแล็ปท็อปของนา้น พังนะที่ดูว่าเรากัวขนาดไหนคือตั้งแต่นั้นมาคือเพื่อนเรียกอีนอนอีนอนนอนนอนจนทุกวันนี้นะก็ยังเรียกหนอนกันอยู่โดยเฉพาะหลานหลานของเรานี่ก่อยากมันจะเรียกเราว่าแบบพี่ป้าหนอนมันคือแบบอวยยศให้เป็นทั้งแบบพี่แล้วก็ป้าในชื่อเดียวกันนะโ okay. อเคอ้าวยื่ไปเราเป็นใครมาจากไหนโรเบิร์ตมาจากโพแลนด์ เดรสหนอนมาจากอุดรเป็นสาวอุดรเมุเนคนอีสานบ้านเฮานี่แหละเนาะเกิดและโตที่นั่นไป The next question is โอเวลาอะไรอายุเท่าไหร่ you What's your age? Oh, าฮ่าฮ l ามันส่ออะไ e นะไม่รู้อายุเท่า no not so old uh, but two years to go

I'm still young but actually I'm 35อายุ35ปีนะลูกป่าอายุ35นะคะแก่แล้วปีนการขึ้นแล้วเนี่ยบท็อกคลินิกใครจะเข้าเข้ามานะคะไม่มีสปอนเซอร์สักรายนะบท็อกคลินิก I'm talking about botox because so many wrinkles here as usual คำถามต่อไปคือการศึกษา จบอะไรมาทตัวหนอนจบคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยายลัยขอนแก่นนะคะจบปริญญาตรี <c oughs> and y o u education My education uh, I, I went to the primary school and then <c oughs> after that I went to the high school <c oughs> and that's all f t e r four years in another university so 21 years of education oh my and i'm only 38 God. so that means that i spent more than half of my life in school <laughs> <laughs> oh yeah <laughs> okay oh, yes <yeah. laughs> oh, <yeah. laughs> <laughs> yeah, so i yeah now i took phd in finally yes finally yeah she not not even doctor a doctor, yes, I'm a doctor, but I cannot fix like some other people' help. Job doctor? It's different doctor. It's okay? a different doctor. <laughs> the next one is, uh, what is your job? Yeah, I also am trying to figure out. <laughs> <coughs> uh, I like traveling, obviously, and uh, apart from that, and, uh, I do other things real estate and some insurance and mm. this thing okay for the channel I also do that. It's <laughs> like I'm not getting paid. Yes so of I'm course because I'm not when you ask them can we can we like do something yes, yes, and I love to be in front of the camera. คือนางแบบจะแบบไม่อยากมาไม่อยากออกหน้าล้องไม่อยากจะแบบ <มา S 1> อะไรนี่เลยไม่เลยเวาจะให้ถ่ายนิวไฮนิวฟูโหต้องกลาบแล้วกลับหนอนเป็นจบพยาบาลมาแล้วก็เป็นพยาบาลอยู่ไม่ถึงปีนะคะหลังจากนั้นเราก็ตามหาความฝันของตัวเองนะคะความฝันก็คือเป็นแอร์โฮสตสนะคะแล้วก็ทำสำเร็จนะทำงานเป็นแอร์โฮสตสที่สิงคโปร์นะคะ ของสิงคโปร์เอรไล์นะเป็นแบบ top t h r e เลยนะทำมาประมาณ7ปีค่ะเราจะบอกว่าการสมัครแอร์ที่เราสมัครมานี่คือแบบสนุกมากเดี๋ยวไอ,อชีหน้าหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าถึงประสบการณ์จากสาวบ้านนอกอ่ะแบบเต,ตี้ยเตีต้ยติดเตี้ยดำดำสูง158เปะ๊ะึ้นมาเป็นแอร์ได้ภาษาอังกฤษกับแบบงูป่าๆนะบอกได้บได้ แต่ทำไมถึงมาเป็นแอร์ได้แล้วก็อยู่ถึง7ปีกับ8ปีนะคะที่ Simple Airlines เนาะโอเค the next questions have you married we met in Singapore and we got married there เราเจอกันที่สิงคโปร์แล้วก็เราแต่งางานที่นั่นนะคะแต่ but This I'm so sorry, this is... we don't have a ring. why we don't have a ring? Because we spend the money on traveling. <laughs> this is also true. <laughs> My, จริง, uh, um, เราสองคน, we don't like to wear rings, right? No. So that's the most important reason. And um but say wen, sai I believe that if you trust each other enough with or without the r i n g it doesn't matter anymore. Am I right? I What? I think I think I think the ring oh, doesn't change anything. <laughs> yeah, I mean yes. ใช่จะมีแหวนหรือไม่มีแหวนมันก็ไม่สำคัญมันอยู่ที่ใจเรามากกว่า i think the last question but it's not in this list okay lao the last question is why do you decide to go for traveling like a long traveling like one year traveling or tong you or backpack go as a backpacker for one year i like it i enjoy it I like to see other places, other people, other cultures, other so it's entertaining me. Yes. Okay, for me it wasn't my plan from the beginning. I just follow him. Okay, but yeah, it's backpack and I ด้วยความที่แบบแต่ก่อนก็จะแบบใส่รองเท้าส้นสูงแบบว่าทาเล็บสีแดงปากแดงแต่งตัวสวยเนาะแอปโรสเตยเนาะแบบว่าก็จะมีแบบว่าแบบอย่างนั้นโมเมนต์นั้นถือกระเป๋าแบ,บแรนด์เนมนะเราไม่มีแบบว่าเฮ้ยฉันอยากจะเป็นแบ็คแพคเกอร์เลย I don't really think that I want to be a backpacker from the beginningYesYesSometimes แต่งงานเสร็จปุ๊บนาะงก็เลยแบบว่า เดี๋ยวฉันมีแบบลิฟต์ปีนะเดี๋ยวเราไปเป็นแบ็คแพคเกอร์กันเราก็เลยว่าเฮ้ยมันก็น่าสนุกดีนะแล้วก็อ่ะโอเคไปก็ไปแล้วก็ที่แรกที่ไปคือ so the first country was India India แต่รแรกที่ไปเป็นอินเดียเราบอกเลยว่าเราร้องไห้แต่2องอาทิตย์แรกนะคะแต่หลังจากนั้นคือแบบเราชอบหลังจากนั้นคือแบบทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนการมองโลกเปลี่ยนไปนะ เหตุผลหลักที่ทําให้เริ่มชอบก็คือการเห็นวัฒนาธรรมการเห็นผู้คนการใช้ชีวิตของผู้คนในแต่ละประเทศในแต่ละพื้นที่ในแต่ละที่มันจะมีความเป็นแบบเป็นเอกลักษณ์ของเขาคุณจะไม่สามารถเห็นที่ไหนได้เลยนอกจากคุณจะไปที่นั่นนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ so the most important thing I think we should go and visit them and see how they how their original culture t h i n g เหมือนเมืองไทยอะว่าแบบแต่ก่อนสมัยก่อนนะประมาณสัก10ปีหรือ20ปีที่แล้วนี่คือแบบเรายังไม่ได้พัฒนาขนาดนี้ตรงๆแล้วก็วัฒนธรรม culture บางอย่างมันยังมีอยู่และตอนนี้แทบจะหาไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นที่เราอยากจะไปเจอก็คือเราอยากไปเจอก่อนที่สิ่งสิ่งเนี้ย culture วัฒนธรรมต่างๆของคนในแต่ละประเทศเนี่ยมันยังอยู่แล้วเราสามารถมองเห็นได้ก่อน ที่ทุกอย่างจะกลืนไปกับวัฒนธรรมใหม่ๆกแบบ culture ใหม่ๆหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆนะเราอยากจะเห็นตรงนั้นก่อนมี่มะสันจระสาย So This is her Thai g o a t You can comment under if she s because this I cannot tell. But uh <laughs> You should you should also like sounds fluent but I can actually I don I don't know If you like our videos or our traveling, sir, so don't forget to support us by subscribing our channel or, or transferring some money to my bank account. <laughs> exactly! <laughs> Good, so we don't right need now? to work. <laughs> Just kidding. <laughs> I think this is a lot of people also asking, like, oh, why do you live now? wird <Yes. S 2> <In> Switzerland. We living Switzerland. Sie fertig? In living Yes. in เราอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะเพราะว่าโรเบิร์ตนั้นนา่งอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์มาแล้ว10กว่าปีนะแล้วก็เราก็ย้ายมาจากสิงคโปร์แล้วก็มาที่สวิตเซอร์แลนด์เลย Don't forget to subscribe to our channel and um, we will try to make uh, another videos like talking about some other things so Thank you for listening Thank you for listening Since we have more and more subscribers I'm really happy to meet you to see you to talk to you Thank you for watching See you Bye bye Okay, I'm going That's fast Did no? you turn on the, the recording? Oh, I'm not sure Are you serious? Oh I think it's No it's on because it's flashing Oh I did oh.